ถึงอยู่แคว้นใด ไม่สุขสำราญ เหมือนอยู่บ้านเรา ชื่นช่ำค่ำเช้าสุขทวี ทรัพย์จากพื้นดิน สินจากนาที มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง เรามีป่าไม้อยู่สมบูรณ์ ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือ โบราณสถานส่งน้ำประเทืองเกียรติเมืองไทย ขจรไปทั่วแดนไกล รักชาติของเรา ไว้เถิดของไทย พื้นแผ่นแหลมทองรวมพี่รวมน้องด้วยกัน รักเกียรติรักวง เสริมส่ง สัมพันธ์ ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมายำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี
ร้อยตำรวจเอกอรรถพลยอดชัย หัวหน้าชุดวิทยากร จากหมวดประชาสัมพันธ์กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบเจ็ดอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายครับได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วมเป็นวิทยากร ฝึกอบรมของการค่ายพัฒนา พัฒนาศักยภาพของ บุคลากรของหน่วยงานพัฒนาสังคมสงเคราะห์ชาวเขาที่สิบสองนะครับ ในการเข้ามาร่วมกิจกรรมวันนี้ถือว่าเป็นนโยบาย ของทางทั้งเป็นการบูรณาการและเป็นนโยบายของท่านผู้บังคับบัญชา ก็จากการทำงานในครั้งนี้จะเห็นว่าท่านเจ้าที่และบุคลากรมีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมผมคาดหวังว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยในโอกาสข้างหน้า ในการบุคลากรที่จะออกไปดำเนินการน่าจะ ไปพัฒนาหน่วยงานของเขาแล้วไปช่วยเหลือประชาชนตามแนวชายแดนโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่บนพื้นที่สูงให้มีความ พัฒนาในด้านของวิถีชีวิตและการดำเนินงานครับผม
จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลี ไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัด